EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ ตามหัวข้อเลยที่เราขึ้นไว้นะเราจะพูดถึงเรื่องว่า ตี๋ใหญ่ยังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวให้พี่แป๊ะเล่าให้ฟังว่าตี๋ใหญ่ยังไม่ตายนี่เป็นยังไงพี่
คำว่าตี๋ใหญ่ยังไม่ตายเนี่ยก็คือ คนชอบเชื่อไง
อ๋อ
ชอบเชื่อว่าตี๋ใหญ่ยังไม่ตายจริง
มันมีกระแสอยู่เหมือนกันที่ว่าเฮ้ยเขาตายจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
บางคนบอกไปอยู่อเมริกาก็มีใช่ไหม
อืม
บางคนบอกไปบวชอยู่
ครับ
ที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม
บางคนบอกว่าไปอยู่กับ
นักการเมือง
นักการเมืองอะไรพวกนี้แหละมันคือ
อืม ครับ
ในความเป็นจริงก็คือตี๋ใหญ่ก็ตายจริง แต่ในอีกมิติหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราก็พูดได้ว่าตี๋ใหญ่ยังไม่ตายเพราะว่ายังมีคน พูดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็ยังมีคนติดตามที่จะอยากจะรู้เรื่องราวเขายังพูดเรื่องตี๋ใหญ่เหมือนในวดายอ่ะ
อืม ครับ อ๋อ อืม
ใช่ไหมลักษณะแบบ ไม่ตาย
ครับ
ทีนี้เรา ก็มาดูว่า ทำไมคนถึงยังพูดถึงอยู่เพราะว่า เขาก็ไม่ใช่ วีรบุรุษ หรือว่าอะไรเขาเป็น
อืม โจร
อาชญากร
ครับอืม
นะโจรนะก็เอ๊ะทำไมยังมีคนพูดถึงอยู่
แล้วมีคนอยากรู้เรื่องอีกด้วย
เรา
อืมครับ
<laughs> เยอะ
เรื่องบางเรื่องที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็มี
มัน
อืม
ตามความคิดก็คิดว่าเพราะอะไร
โหมันประกอบกันหลายอย่างนะผมว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจาก ละครเนี่ยมีผลมากเลยเพราะว่าเอาเรื่องประวัติของเขามาทำเป็นละคร ถึง2 ครั้งด้วยกัน แล้วก็ คนที่ดูเนี่ยเขาก็ เหมือนเสพติดมาจากละครนั่นแหละแล้ว character ในละครเขา มันไม่ใช่โจรอ่ะมันเป็นพระเอกอ่ะ
ตัว แสดงดี
ใช่ เขาหล่อเขาแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูจาก ที่หลายๆคนตำรวจบ้างอะไรบ้างเอามาเล่าเรื่องวีรกรรมของเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันบางครั้งมัน โหเหลือเชื่อมากทำได้ยังไงมีการวางแผนอะไรเงี้ยหลายๆอย่างผมว่าตรงนี้ด้วยเนี่ย ที่ทำให้คนแบบติดตาม
ป้องอะคิดว่าไงคิดว่าทำไมตี๋ใหญ่ยังไม่ตาย
<laughs>
พี่ป๋องนี่น่าจะรู้ดีเพราะสัมผัสด้วยตัวเอง
คือที่ว่าไม่ตายนี่จริงๆก็ ในความรู้สึกไงในความรู้สึกของเราเองแล้วเลยว่าเขาก็ยัง
ครับ อืม
นะแล้วความรู้สึกของหลายๆคนก็ เขา ไม่น่าตายแต่จริงๆเขาตาย
อืม อืม
นะแต่ว่าความรู้สึกกับคนรุ่นหลังๆนี่ก็ยังรู้สึก
มันไม่ได้ตายไปจากความรู้สึก
ไม่ได้ตายจากความรู้สึก
อืม อืม
ยังแบบว่าบางคนก็ยัง เรียกว่าโหยหา
อืม
อยากรู้อยากนะ เพราะว่า
อยากติดตามอยากรู้ประวัติ
อยากติดตามมันเป็นตำนานที่ว่าเปรียบเทียบแล้วคือ
อืม อืม ครับ
เขาเรียกว่า อาชญากรแบบนี้น้อยคนที่ว่าจะ สร้างความรู้สึกฝังเข้าไปในความรู้สึกของ
อืม
หลายๆคน
เหมือนกับถ้าใช้คำนี้ก็ได้เลยเพราะเขายิ่งใหญ่เขายิ่งใหญ่จริงๆครับส่วนหนึ่งก็มาจาก
อืม อืม อ่า
สื่อด้วย
อืม
สื่อสำคัญมากเลยทำให้เขาแบบยิ่งแบบ ใหญ่โตมโหฬารเลยเพราะว่าอย่างเห็นไหมที่บอกว่าตี๋ใหญ่หนังเหนียวตี๋ใหญ่ยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็มาจากสื่อ
เพราะเราเปรียบเทียบแล้วอย่างเนี้ยตำนานเนี้ยเสือใบ
ครับ
เสืออุ้ยอะไรคือก็ครั้งเดียวแล้วเขาก็
อืม
หายไปจบไป
อืมครับ อืม
ถึงมาทำเป็นคลิปให้ดูก็ คือครั้งเดียว
อืม
ทั้งที่เสือใบเสืออะไรพวกนี้ก็ยังอยู่
ก็ดูได้แต่ว่าคนไม่ติดตามถึงขนาดเหมือนประวัติตี๋ใหญ่
เออ
อืม
ในความรู้สึก ของเราเนี่ยที่คิดว่าทำไมตี๋ใหญ่ยังไม่ตายไปจากความรู้สึกของคนเนี่ยเราว่ามาจากพฤติกรรมของเขาในการ
ครับ
แล้วก็นิสัยใจคอซึ่งคนดูแล้วรู้สึกรักอ่ะ
อืม
คือดูแล้วแทนที่จะเกลียดอ่ะ
ครับ
ความรักเพื่อน
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
มันทำให้คนรัก มันไม่มีโจรที่ไหนเราคิดว่าเพื่อนติดอยู่ต้องตามไปแย่งอ่ะ
อืม
มันก็ตัวใครตัวมันใช่ไหมมึงเกมก็เกมไป
ครับ อืม
กูก็ไปต่อกูไม่เกมจริงไหม
เนี่ยถ้าเป็นเพื่อนรักเขานี่เขาตามไปช่วยได้นี่เขาช่วยหมด
อืม
ใช่ปะ
ซึ่งถ้าเราเทียบกับประวัติทวีปอะ
อืม
ทวีปก็เป็นอาชญากรเหมือนกันแล้วก็อยู่ในแก๊งตี๋ใหญ่แล้วก็ทำงานเคยร่วมงานกับตี๋ใหญ่เป็นเพื่อนซีเป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรกันแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ทำกันหลายครั้งด้วย
อืม
<laughs> เยอะ
กลับมีคน ประณามแล้วก็ไม่ชอบ
อืม
อืม
มีความรู้สึกไม่ได้รักเกลียดทวีป
ครับ
มีความรู้สึกเกลียดทวีปเลยนะคนดูเนี่ยเรารู้ที่จะ
อืมใช่ครับ
ดูจากคอมเมนต์เนี่ยเราจะรู้ว่า
อืม
เขาเกลียดทวีปเพราะว่า พฤติกรรมเหมือนกัน
ใช่
มาจากพฤติกรรมที่มีต่อเพื่อนนั่นแหละ
อืม ตอนนั้นเป็นโจรเหมือนกันอ่ะอืม
แล้วพอตายเนี่ยชีวิตเขาไม่ได้มีคุณูปการอะไรในการที่จะสร้างประโยชน์ต่อ แต่ตี๋ใหญ่มี
อืม
ตี๋ใหญ่น่ามีคุณูปการต่อเนื่องมาจนทุกวันเนี้ย
ครับ
ถึงคนเอาไปทำละคร
อืม
คนทำละครก็ต้องมีได้เงินใช่ไหม
อืม
ได้เป็นธุรกิจที่ คนเอาไปทำเป็นคลิปทำอะไรต่ออะไรสารพัดสารเพ
ครับ อืม ทุกวันนี้ก็ยังแบบเหมือนกับหารายได้กับตี๋ใหญ่ว่างั้นเถอะ
ซึ่ง
คือจุดก็ยังขายได้
ใช่
อืมอืมครับ
ตลอดกาล อืม
คือไปใช่มันขายได้ตลอดในความรู้สึกเราเนี่ยที่ดูจากคอมเมนต์ดูจากอะไรจากคนดูเนี่ยนะเรายังเชื่อว่ายังมีคนที่ยังอยากจะเหมือนตี๋ใหญ่ก็ยังมีเชื่อไหม
ครับ อืมอืมมี
แต่ในยุคก่อนมีแน่นอน
แน่นอนเพราะ
ตอน ที
ละครยัง่ดังๆอยู่อืมครับ
ละครออกใหม่ๆนะ มีคนอยากเหมือนตี๋ใหญ่อะมีข่าว
เนี่ยแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมีละครสักเรื่องหรือหนังเอามาทำนะเดี๋ยวเหมือนเดิมต้องมีอีก
อืมมีคนติดตามเยอะ
ก็มา
ทุกรุ่นอ่ะ
ต้องหา
หาทีมแป๊ะชัยยศสิ
เออนะเดี๋ยว
ได้เรื่องจริงได้ละครเรื่องจริงเลย
มี ครับผมหรือมีนายทุนติดต่อมาได้เลยนะเราทำ
แสดง
พลิก
ครับผม
หน้าประวัติศาสตร์ของ
อืม
ตี๋ใหญ่เลย
คือเราเอาแต่ความจริงมาแบบทุกเรื่องเลยอะไรที่ไม่จริงเราไม่นำเสนอนะ
จะ รับบทแสดงเองเลยเปล่าน้ำ
โอ้ยมันตี๋ใหญ่แก่จัดนะฮะ
ที่ปรึกษา
<laughs> ที่ปรึกษา
อ๋อครับ
เป็นที่ปรึกษาได้
<laughs>
<laughs>
เล่นเองมันจะแก่ไปหรือเปล่า
เราถึงได้บอกว่า
<laughs> ครับ
ทำกันนะ ให้มันได้ความจริงสัก 80% ใช่ไหมที่เคยพูดไว้ว่ามันก็ยังประวัติศาสตร์มันก็ยังคือว่า
อืมอืม
คล้ายความจริงหน่อย อย่าเบียดจนเพื่อนหายไปจากในเงา
อืม
นี่เจอดารามาแล้วนะ
ครับใครนะพี่
ดารา
อ๋อดาราที่ว่า
ที่ถูกเบียดหายออกจากจอไปอะ
อ๋อ
<laughs> แต่เขาก็ไม่ประสงค์
<laughs> ครับ
ที่จะนะเพราะเขาอยู่กับลูกกับหลานเขาก็ไม่ประสงค์ที่จะออกหรอกก็
อ๋อ
อืม
เจอกันก็คุยถามว่า เองได้ดูคลิปไหมเขาบอกกูดูแล้วแหละแต่กูจะอ้วกกูก็เลยไม่ดูต่อ
อ่าเป็นงั้นอีกครับ
<laughs>
อืม
ดาราเดี๋ยวนี้ยังสวยอยู่เลยแกก็ยังสวยอยู่
อ๋อ ถือว่าเป็นคนในตำนานเลยเนี่ย
จริงๆเขามีบทบาท
ครับ
แต่เขาถูกเบียดลงไป
อืม
เห
สายเบียด
มือนเสือแป๊ะเลยถูกเบียดลงไปไง
<laughs> อืม เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เวลาเต็มโหด
<laughs>
ขยเยอะขยเยอะ
ตอนนี้ดารายังสวยเหมือนเดิมเลยพี่
สวยสวย
อ๋อ
เป็นคนแก่ที่สวยอ่ะ
ครับผม ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนี่เราคุยกับเขาได้ไหม
ได้
อืมก็ติดตามช่องนี้แล้วกัน
แต่ว่าเขา ไม่
ไม่อยากออก
ให้สัมภาษณ์หรอกนะ
อืม
แต่เราไปฟังเขาเล่าได้แล้วมาเล่าอย่างเงี้ยได้แต่ว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาไม่อยากถูกด่า
อ๋อครับ อ๋อเขาน่าจะดู
กลัว กลัวกลัวทัวร์
ดูเพื่อนออกแล้ว
<laughs> ฮะกลัวกลัวทัวร์ลงเหรอ
<laughs> ครับ
ก็ยัง
อืม
ช่วยได้เสืออ่านนะดารายังอยู่
เออ
นะยังเจอยัง
อืมครับ
เจอ
พบปะกันอยู่ตอนยุคที่เสือ
อืม
พี่ป๋องเคยเจอไหม
อ่านเนี่ย ดาราเนี่ยเคยต้องเคยเจอ
เออ สวยแล้วก็เราเคยเจอเคยอยู่แล้วเรารู้ว่าเขาสวย
เคย
อืม
ในกลุ่มนะ
ครับ
ก็ในกลุ่มเสือสาวนั่นแหละ
อืม
<laughs> เขาอยู่กลุ่มเสือสาว
ครับ
เสือสาวไส้อะ
<laughs>
ไหนวะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราอาจจะ
เออ
ถ้าคุยกับเขาได้เนี่ยเราอาจจะไปคุยกับเขาแล้วก็อาจจะมีคลิปมาให้แฟนๆได้ดู โหนี่ถ้าออกมาได้นี่ถือว่าแบบ เปิดตำราหน้าใหม่ได้เลยนะ
ได้เลย
จริงจริงๆดารานี่จะอ่านเขาชอบอยู่นะ
ก็ติดตามช่องแป๊ะชัยยศไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะจริงเหรอพี่
อย่างนั้นนะ
มีหลายคนที่ชอบไม่ใช่เสืออ่านคนเดียวหรอกใครก็ชอบมันเพราะมันสวย
<laughs> ชอบ ชอบอยู่นะสมัยนั้นนะเออ
พี่เตี๋ยชอบด้วยเปล่า
น่าจะ
นั่นแน่
เขาไปด้วยก็ไปเที่ยวด้วยกันเขาก็เข้ากรุงเทพก็นั่นนะไปเที่ยวไปกลุ่มเขานั่นแหละ
<laughs> ครับ อืม อืม
กลุ่มเดียวกันนั้นนะมีใคร เอี้ยอะไรนั่นนะสามสี่คน
เจี้ย มี
อืม
นั่นนะไป เที่ยวในกรุงเทพกัน
ก็เมื่อก่อน ช่วงที่ป่องกรุงเทพอ่ะ
อืม
อ่านยังอยู่บ้าน
เออ
เราเคยไป
อืม
พวกนี้ยายนั่งเรือมา พอมีงานนะ ก็มาเที่ยวกันชุดนี้แหละเที่ยวกันไปด้วยกัน ช่วยแต่อ่านนี่แหละ
ตอนนี้เขาก็มามีเรื่องแถวศรีสุราษฎร์แถววัดโชขึ้นมาทางดำเนินเนี่ยตอนนั้นมันยังเป็นวิกดำเนินอยู่
อืม
ดำเนินเธียเตอร์
ดำเนินเธียเตอร์เนี่ย
ครับ
มีเรื่องมีราวนั่นแหละเขาก็กลุ่มหลักหก ศรีสุราษฎร์เนี่ย ว่าคนสวยนะใครๆก็
อืมอืมครับขนาดพี่เจยังน่ายังชอบเลย
<laughs> ชุดนี้แหละเขาชุดเดียวกันไอ้ยงเนี่ยอ่านเนี่ยดารา
ยง ไอ้ยงอีกแล้ว
ทำไมชื่อยง
<laughs> เอ้ยมันก็ยังคิดถึงนะเพื่อน
ชื่อยงมาบ่อย
ไอ้ยงผิดหวังไอ้ทางดีใจอะ
<laughs>
<laughs>
สงสารมันเหมือนกันนะไอ้มะเร็งเนี้ย
ต้องตัดออกบอกว่าตอนเนี้ย
สงสารนะ จริงๆนะ เพราะว่ามันยงนี่ก็ไปที่บ้านบ่อย
<laughs> อืม
ไปทีก็ไปหาแม่ไปอะไรเงี้ย
ถึงว่าที่อย่างที่พี่แป๊ะบอกว่าเป็นโจรเนี้ยจุดจบแต่ละคนมันก็ มันไม่ดีอ่ะ
อืม
มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างพี่พรเนี่ยน้อยมาก
อืม
พี่พรนี่น่าจะหนึ่งในล้านมั้ง
ไม่กูอยากจะบอกมึงว่าไอ้ถังมุกหลายเม็ดไปนะ
อ๋อ <laughs> โถ่นี่ยังไม่จบอีก
<laughs> เดี๋ยว
ไม่
ไอ้ถังนี่จริงๆก็ เทียบแล้วก็คือตายน้ำตื้นเหมือนกันนะ
<laughs> อืม
เพราะไม่คิดนะ
ตายลูกฟุก
อืม
อย่างเนี้ยมาสอน เด็กเตะบอล
ครับ
อะไรเงี้ย
แต่เขาไม่ได้คิดงั้นไงตำรวจเขาไม่ได้คิดงั้นเขาคิดว่าเองจะมาซ่องสุมมากกว่าเพราะ
เออ
อืม
เองมาอยู่กับเยาวชนเขา
อืม
เพ
กลัวว่าถ้าเกิดแก๊งใหม่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใช่ไหมพระถังก็ไม่ใช่ย่อยนี่ใช่ไหมถึง
อืม
ราะว่า
ตี๋ใหญ่จะตายไปแล้วเนี่ย
คือเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองคือแบบว่ามันพ้นไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วคงไม่มีอะไรแล้วไง
อืม อืม ครับ
มันเปลี่ยนนิสัยไปแล้วไอ้ถังอะจาก
เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ถึงบอกว่า
อยู่ในคุกอะมัน
อืม
ไ
เป็นนิสัยไปแล้ว
อืม
ม่ระแวงไม่ระวังอะไรแล้วไง
มันไม่มีเรื่องพวกนี้เลย
อืม
ไอ้อย่างเรานี่ก็ยังไม่แน่นะที่เราอยู่ไกลโรงพัก
อืม <laughs>
<laughs> ไม่ได้อยู่ใกล้โรงพัก
อย่าง
ถ้าอยู่ใกล้โรงพักก็ไม่แน่
มาพูดถึงไอ้วีบอะไม่เอาแม้แต่ญาติอะ
อืม
คิดดูดิ
ครับ
ญาติก็ยังใช่ไหม
ญาติ
อืม
มีคอมเมนต์เข้ามายังมีอยู่เลยที่เขาบอกเขาไม่เอาเลยเขายอมเปลี่ยนนามสกุลเลยอะ
อืม
คิดดูแล้ว
เปลี่ยนเป็นญาติละอาป่ะ
ไว้อืม
ตบก็เผาก็ กองฟอนเลย
อืม
ซึ่ง
ไม่รู้ว่าเป็นข่าวด้วยหรือเปล่าตอนที่เผาตอนที่เขาตายแล้วก็เผา
โถ มันแทบจะบังให้เงียบหายไปเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก่อนหน้านั้นมันก็สร้าง เรื่อง พยายามจะให้เป็น โดนล้างแค้นตะพืชอะ
อืม
ลักษณะให้เป็นล้างแค้นหมดอะให้
อืม ครับ
โดนยิงเพราะเราโดนล้างแค้นแต่ว่าก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันนั่นแหละว่าตี๋ใหญ่ตายทุกคนก็เพ่นหมด
อืม อืม
ไม่มีใคร คิดจะตามมายิงในทวีปหรอกและทวีปมันก็เข้าไปอยู่
ครับ
ที่ใครก็ตามเข้าไปไม่ได้แล้ว
อืม
จริงแล้ว ก็ตายอย่างอนาถนะ
อืม
นาทีซึ่งมาเทียบกับงานตี๋ใหญ่ที่ว่าละหกอะโอ้โหแม่งยังกับงานทอดกฐิน
อนาถมากเลย
อืม
คนแม่ง
นี่ถ้าวีบมันกลับฟื้นมาได้นี่มันคงไม่คิดที่จะไปทำมันนั่นน่ะ
มาดูกัน
เออ
มันคงต้องเปลี่ยน
ขนาดตายแล้วยังจมธรณีไปเลย
<laughs> นี่
อย่างว่าไปหักหลังคนที่
อืม
คนประชาชนเขารักนะ มันก็เกลียดกันเลย
คนก็เลยผ่านเกียรติไอวีไปด้วย
อืม
อืม
แต่จริงๆเนี่ย ถ้านิสัยเสือนะ ก็ไม่น่าทำ
อืม
ถ้าถึงตัวจะตายก็ต้องตายจริงไหม
อืม
เราต้องตายเราก็ต้องตายเพราะว่าเราทำงานมาด้วยกันเนี่ยเราพลาดเราก็ต้องตายเหมือนกับคนอื่นใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่เอาคิดว่าตัวเองจะขึ้นมาแบบอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็
อืม
ให้พวกหายไปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำไม่ถูก ถ้านิสัยแบบนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้คบใครก็ต้องดูหน้าดูตากันให้ดี
อืม อืม
เพราะว่า ผลประโยชน์อะ
ครับ
ใช่ไหมพอมีผลประโยชน์เข้ามาพอคนนู้น ป้อนผลประโยชน์หยิบยื่นให้ความหวังตรงนู้นตรงนี้ขึ้นมาขึ้นเป็นเจ้าพ่อเมืองมหาชัยเมืองใหม่จะทำธุรกิจทุกอย่างจะอยู่ในมือไอ้วีบหมด
อืม อืม
ไม่ว่าอาบอบนวดไม่ว่า
อืม
บ่อนการพนันอะไรเงี้ยก็มองเห็นวิมานอยู่ข้างหน้าไงจึงยอมเหยียบพวกลงไปแต่ในความรู้สึกของเรา
ใช่ก็หลงเชื่อเขาอีก อืม
ให้มาประเคนขนาดไหนเราก็ไม่ทำแบบนี้
อืม
เราไม่ทำหรอก
อืม
ใช่ปะ แม่งเพราะมันเชื่อไม่ได้หรอก ใครมันจะมาให้เราจริงที่เราอาชญากรเราไม่ใช่คนดีใช่ไหม
อืม อืม อืม
ก็ไม่รู้คนดูก็คิดกันเอาเองแล้วกัน
ครับ
แต่อย่างว่าเขามันมีคนเกลียดมันก็มีคนรักนะ
เรื่อง
อืม
คนรักนี่ก็คือพวกตำรวจ
<laughs> ทวีปนะ
เออ
รักแป๊บเดียว
รักแบบนี้
อืม พอเสร็จงานก็นะ
คือ คือคือก็รักแบบว่าอยากให้ถ้า ในกลุ่มพวกเนี้ยคือใครมาเป็นสายก็รักแต่รักแล้วก็ต้องเอาไปซ่อน
อืม อืม <laughs>
ก็มันเป็นไอ้นี่เขาอะเพราะว่ามันสร้างประโยชน์ให้เขาถ้าเกิด
วงจรของเขาอะ ให้เขา
ครับ
ว่าสายทำงานได้ใช่ไหม
ครับ
มันสร้างประโยชน์ให้
ผลประโยชน์คือมัน
ผลประโยชน์
เอื้อผลประโยชน์กันอยู่
แต่ว่า เองอะไม่มีค่า
อืม
อืม
เองต้องเป็นเบี้ยล่างอยู่ตลอดเพราะว่าเองมาจาก ไม่ใช่คนดีใ
อื
ใช่
ช่ไหมล่ะข้ามีชนะติดหลังอยู่เงี้ยข้าจะ
มอืม ครับ
เล่นเองเมื่อไหร่ข้าก็มีเล่นได้เสมอ
พร้อมพร้อมที่จะตายทุกนาที
อืม
แต่เองอะเล่นไม่มีโอกาสเล่นข้า
อืม
<laughs> อืม
ใช่ไหม
ครับ
หมดสิทธิ์
นี่ การ
ผมว่าถ้าทวีป ถ้าฉันคิดได้นะโอ้โหกูไม่น่าเลยว่ะ ก็ตี๋ใหญ่ตายเขาก็อยู่ได้แป๊บเดียว
อืม
ไม่ได้อะไรเลย
แต่จริงข้อคิดนี้ก็คือทั้งสองมุมอะ
อืม
ก็ใครที่นั่นก็อย่าได้คิดอย่าได้หาทำ
อืม
<laughs> ฝากไว้แค่ตรงเนี้ย
ใช่ทำความดีไว้ดีที่สุด
เออ
ครับ
อย่า
ถ้าเรากลัวแล้วนะเราก็เลิกไปเลย
อืม
อืม
แยกตัวไปหาที่ทำกินอะไรไปหมกตัวไปฟอกตัวเองให้มันสะอาดไปมีลูกเมียไปมีครอบครัวไปทำมาหากินอะไรก็ไป
อืม ครับ
แต่ว่า คำว่าหักหลังเพื่อนเนี่ย ฟังแล้วแม่งบีบ
นะ
ใช่ไหม
อืม
ในวงการคนเที่ยวนะถือว่าบีบ
ใช่
หัวใจมากซึ่ง
จริง
ใครก็ไม่น่าทำ
ๆว่าไม่
อืมมันก็เป็นศักดิ์ศรีอยู่นะเหมือนกันนะแล้ว
แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์สอน
ครับ
ให้คนที่ดูเราเนี่ย รู้อย่างหนึ่งว่าการคบคน
อืม
มึงก็ต้องสกรีนอย่างดีที่สุดแล้วถึง
ครับอืม
เอามาคบเป็นเพื่อน
อืม
ใช่ไหมฝากคนดูว่าเป็นข้อคิดนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
อืม
นั่งคุยกันนะครับวันนี้ก็
อ๋อ
ต้องกราบลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม
ฝนก็ทำท่าจะตกแล้ว
<chuckles>
ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะแฟนคลับ
ครับผม อืม
โอไมครอนกำลังแรง ผมเองก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ย
อืม
ช่วยกดติดตามกันเยอะๆด้วยกันนะครับ
<laughs> เล่นอะย่ำแย่ อืม
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะหา เรื่องใหม่ๆมาคุยให้ฟังอีกนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
ครับผม
นะ
ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ